นะคะ ขอพูดย้อนหน่อยค่ะ ตอนอาสายใจได้รับอุบัติเหตุอะค่ะ
อืม
ทุกคนเขาก็รู้หมดค่ะ แต่อาเจี๊ยบไม่รู้
อ่า
โยมก็ตั้งสติไม่ได้ค่ะ วิ่งไม่ใส่รองเท้าเลยค่ะ
อ่า
วิ่งรอบ
ใช่
ก็คลองหนองนาอาเจี๊ยบอาเจี๊ยบอาเจี๊ยบ
<laughs> ใช่
เรียกเรียกจนเหนื่อยนะคะ
พี่น้องเราอะเนาะ
พอเจออาเจี๊ยบอาเจี๊ยบอาเจี๊ยบอาสายใจได้รับอุบัติเหตุเดี๋ยวเจี๊ยบไปดูเร็ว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 พอเจอมันนั้นเพลียไปหมดเลยค่ะ
อ่า
พอวิ่งนานเกินไป
หมดแหง
พอ
เรียกป่วย
รู้สติขึ้นมา โอ้ เราขาดสติเนาะเราต้องตั้งสติแล้วทีนี้อย่างเงี้ยนี่โยมก็มาตั้งสติเองค่ะอ๋อ เป็นวิบากกรรมเนาะ โอ้อาแต่ใจเขาดีนะดีที่เขาไม่เสียเสียชีวิตเพราะดูแล้วรถที่ชนกระชั้นชิดมากเลยค่ะ
อืม อ่า อ่า
อืม เพราะอาศัยใจเขาได้ทำดีมาค่ะ
ใช่
และบุญที่เขาได้รับเนี่ยทำให้เขาได้หายไวค่ะและก็ขอให้เขาได้หายไว
อืม
ทุกๆวันนะคะขอให้ได้เดินดี ทำกิจกับท่านสมณะทุกท่านและญาติธรรมทุกท่านเหมือนเช่นเดิมค่ะขออนุโมทนาค่ะสาธุค่ะ
อ่า สา
สาธ
นะ
ุ